ก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผม ก็ มาอยู่กับ โรงเรียนแห่งฝันร้ายกันนะครับทุกคน ไปเริ่มเล่นกันเลย วันนี้ผมก็โซโล่เดี่ยวดีกว่านะครับ วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรพูดหรอก มาไขกุญแจถึง6ดอก ทำไมมีแค่3ดอกอะ What the เยี่ยม3ดอกก็ดีแล้ว ไม่มีอะไรเลย มีลูกไฟ ไม่มีเช่นเดิม อ๋อนี่ไง มีลูกไฟ นี่ลูกไฟจ้ะ ผมไม่รู้นะว่าลูกไฟไว้ทำอะไร ใครรู้ช่วยบอกผมหน่อยนะ ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะว่าลูกไฟไว้ทำอะไร ผมไม่รู้ไว้ทำอะไร ผมเก็บมาไว้ก็พอแล้วกัน เผื่อเจอกุญแจ ผมก็ศึกษาข้อมูลมา โหลด จะมีปีศาจโผล่มาใช่ไหมทุกคน ห้อง อะไร อะไรทุกคน เขาเรียกว่าอะไรอะ ทุกคนรอแป๊บนึงนะ เมื่อกี้ทุกคนเจออะไรหรือเปล่า ห้อง อะไรอะอ่านไม่ทัน อะไรวะ ผมรู้สึกหน้าจอมันแปลกๆไหม คิดไปเองหรือเปล่า อ๋อ อ๋อ นี่ อันหน้าตรงนี้ A ห้อง A เหรอ หันซ้ายหันขวา ไม่มี โอ้ย เจอ ผมเจอคุณลูกแจ ซ่อนก่อนเลย มาเร็ว ซ่อนในล็อกเกอร์ โอ้โห ชัวร์ปะ คนคิดว่าชัวร์ไหม เสียงอะไรอะทุกคน เมื่อกี้ผมหยุดเดินแล้วนะ ทำไมมีเสียงคนเดินอะ โอ้ย ทุกคนยังดังอะ อุ้ย หวังว่าผมจะไม่ตายนะ มันจะมาอีกปะ ยังมันมาอีก อุ้ย คนเห็นไหมมันเดินยังไวเลย เฮ้ย อะไรอะ ทุกคนคิดว่าชัวร์ไหม ผมคิดว่าชัวร์ ทุกคนดูรอยมือดิ เยอะ คนคิดว่าชัวร์ไหม ผมคิดว่าไม่น่าจะชัวร์ อะไรวะ คิดเหมือนผมไหม ทุกคนเจออะไรทุกคนจะเข้าล็อกเกอร์ เสียงอย่างนี้ใช่เลย มันหลอก ผีเปล่าผมไม่น่าจะหลอกนะทุกคน ไม่อยากคิดเลยว่าถ้าผมออกไปเมื่อกี้ผมจะตายหรือเปล่า <laughs> คุณชัวร์ไหม ผมชัวร์แล้วคนหนึ่ง เข้าดี อะไรวะ จะขึ้นเตือนอะไรนักหนาเนี่ย ขึ้นเตือนให้กลัวเหรอเนี่ย อะไรนะ ทำไมมันลงมาบ้างล่างบ่อยจังทุกคน มาอีกแล้ว อะไรวะ ผมเริ่มจับสังเกตได้แล้ว เหมือนข้างล่างมันจะมาบ่อยนะเนี่ย ผมจะฟังเสียง ผมกลัว มาแล้ว ทุกคนผมว่าทุกคนคิดว่าผมจะหา เจอไหม น่ากลัวจังวะ มันมาแน่ แล้วผมจะไปรอดได้ไงเนี่ย อย่างนี้เนี่ย ผมยังไม่ได้ไปชั้นบนทั้งสองชั้นอะไรเลยนะ ทุกคนครับ เวลาผมกลัวเนี่ยผมกลัวจริงๆนะ ไปละ 2D 2D เอื้อ ไม่รอดทุกคน เอาใหม่ จะเอาใหม่ ทุกคนผมไม่รอดอ่ะ งั้นผมไม่โซโล่เดี่ยวแล้วคราวนี้ ผมจะไม่โซโล่เดี่ยวละ โอ้ย ทุกคนทนใจไว้หน่อยนะ <laughs> เดินเดินเดินไปไวๆเดินไปไวๆนี่ โอเคเสีย โอ้โหทุกคน ทุกคนชอบอะไรที่ ทำให้ผมเสียวใช่ไหม นี่ผม มองอะไร เฮ้ยสี่คนว่ะสี่คนล่ะ เฮ้ยสี่คน ทำไมไม่มีเป็นร้อยคนเดียว อ้าว อ้าวเจอละคุณเจ เอ้าคนตายทำไมไวจังวะ เพื่อนผมเจออะไรหรือเปล่าทำไมเพื่อนผมตาย อ๋อ ผมว่า เหมือนเพื่อนออกเกมมากกว่านะ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มา ผมต้องรีบแล้ว ไม่อยากโซโล่เดียว เนี่ยมันจะเข้ามาไม่ได้ห้องนี้ เพื่อนเข้ามา เดี๋ยวตายนะ ที่ผมเงียบเนี่ยเพราะผมกลัวนะ ถ้าผมยิ่งเงียบผมก็ยิ่งกลัว ตอนนี้ใจผมเต้นตึบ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 เลย อะไรอะ ห้องเซฟ ซ่อนเหรอ ชั้นหนึ่ง ห้องเซฟอะไรเนี่ย ผมกลัวแล้วเนี่ย เอ็งอย่าแยกนะ ห้องเซฟห้องเซฟห้องเซฟอะไรเนี่ย คุณ jump scare ผมไม่ได้ มันมาแล้วหรือเปล่า ผม มันมาหรือเปล่า หันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวา หันขวาหันซ้าย ไม่ผมว่าไม่ใช่หันซ้ายหันขวา ทางนี้ ห้องเซฟ นี่เปล่าห้องเซฟ ผมไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับเกมนี้มากแต่ที่ผมรู้คือผมต้องชนะให้ได้ ยังไงข้างหน้านี้ ชั้นอะไรวะ บอกมาดิ แล้วไงต่อ 1A 1A แล้ว 1A แล้วไปต่อ ขีดขีดข่วนห้องผู้ชาย โอเคผมจะจำไว้ โอ้ยมีโยโซ นี่ไง 1A อย่างวะ เขาบอกนี่ว่าห้อง 1A อะ ตัวหน้าห้องเอ้ยนี่ไง มีอีกไหม ต้องขึ้นห้องเซฟผมกลับไปเลย ยายวะ ห้องเซฟ เหมือนมันเริ่มโกรธเพื่อนเองอย่าไปใกล้นะ อันนี้ตรงนี้ ห้องชาย วายเช เพื่อนอย่าวางระวัง ตกใจเพื่อน ไม่สิ นี่มันห้องดีนี่หว่า ห้องน้ำอะไรเนี่ย ห้องน้ำหญิง แต่ผมเป็นผู้ชายก็เข้าไปก่อนเลย ได้ที่หลบซ่อน ผมไม่ได้หากุญแจนะผมหาลูกไฟอยู่ เพราะมันคงดีนะลูกไฟอ่ะ ห้องน้ำชายห้องน้ำชาย ห้องน้ำชายอยู่ไหนเนี่ย อ้าว ผมต้องลงไปแล้วห้องล่างสุด ทุกคน ทุกคนผมจะตายแล้ว อุ้ยเกือบตายทุกคน เพื่อนเอ็งไม่ตายได้ไงวะ ผ่าดงพงไพร เพื่อนเราจะตายนะ ย่องไปอยู่ตรงนี้ซะเลย กลัวสุดขีด ผมกลัวเนี่ยผมจะเงียบนะครับทุกคน
โอ้เก็บ
ครับ
ฉันจะอยู่ตรงนี้
มาแล้วนะครับทุกคน เพื่อนระวังตายนะเพื่อน ทุกคนครับ เฮ้ยเพื่อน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 เข้ามาเข้ามาไม่งั้นตาย ผมกลัวมากเลย รถไฟ ห้องซ่อนโอ้ย โอ้ยห้องน้ำชาย ที่มีลูกขีดข่วน ชั้นไหนอะ เพื่อนระวังตาย ว้าว เว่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  what โรงเรียนแห่งฝันร้ายนี่มันน่ากลัวจริงๆเพื่อน หนึ่งรายการ โอ้ยรายการหนึ่ง น่ากลัว ที่ผมอ่านเนี่ยข้างล่างนะ No way me your soul is so so ผมเคยเจอมาเยอะคนนี้ ห้องซ่อน โอ้ยทุกคนผมกลัวจัดเลย ผมกลัวจนผมจะตายอยู่แล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้ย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 เพื่อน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  อ้าว แน่จริงก็มาดิ จะไปทางนั้นดีกว่า ห้องน้ำชาย ห้องน้ำชายห้องน้ำชายห้องน้ำชายอุ้ย ไปละ ไปก็ต้องเจอห้องน้ำชายแล้วแหละ เพื่อนเองตายแล้ว โอ้ จมอยู่ตรงนี้เลยอะทุกคน โอ้โห โอ้โห ทำไมเองต้องมาอยู่นี่วันนี้ ไปสักทีดิ ทุกคนงงไหมมันตัวใหญ่แล้วมันผ่านตรงนี้ได้ไง มันปีนก็ไม่น่าใช่ กระตุกอะ ห้องน้ำชาย ว้า ไม่ผ่านโอ้ ใช้โรบัคอะ โอ้โห ชีวิตใหม่ ไม่คุ้มอะผมว่า งั้น ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตาม กด ไลค์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ